ไปยัง ไปไหนก่อนเถอะ
ไปภูนั่งยองไปหาอะไรกินเดี๋ยวกี่โมงแล้วนี่ร้านเปิดเจ็ดโมง
กว่าจะถึง
จะไปเป็นคนแรกเลยเหรอ
นี่กี่โมง นี่กี่โมงละ
หกโมงครึ่ง
หกโมงครึ่ง ถึงประมาณเจ็ดโมงครึ่ง
ชั่วโมงนึงเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะ โอเคนะ ตอนนี้เราก็ไปกันต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ภูนั่งยองคาเฟ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะขับไปกี่กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้นะครับเราขับมา ยี่สิบสาม กิโลเมตรแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ก็เวลาหกโมงครึ่งนะครับ หกโมงเช้านะ พยายามขับเบาสุดแล้วนะ เดี๋ยวน้ำมันดีดขึ้นนะครับ ก็นะครับ เดี๋ยวเราจะขับตรงไปบนสะพานใหม่นี้เลยนะครับที่มันยาวๆเนี่ย เห็นไหมท่านผู้ชม สะพานใหม่ยาวๆเลยนะครับ โอ้ ฉลาม ในปากฉลามมีตะแกรงด้วย ตอนเช้าก็มีคนมาวิ่งกันเยอะนะครับ สะพานใหม่ โอเคนะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากสะพานใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ภูนั่งยองคาเฟ่เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราจะถึงกี่โมงนะครับ แล้วก็ขับไประยะทางกี่กิโลเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ขับมา ยี่สิบแปดจุดเก้า กิโลเมตรแล้วนะครับ เวลาตอนนี้ก็หกโมงสามสิบสี่นาทีนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ขับมาถึง ศรีราชาแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ทำถนนเหรอ น่าจะทำถนนนะครับ ตรงนี้ ก็นะครับ ตอนนี้รถเริ่มติดแล้วนะครับ ที่ศรีราชานะ คนเยอะจริงๆนะ ตอนนี้ก็หกโมงเช้าห้าสิบเอ็ดนาทีนะครับ เป็นเวลาที่คนเดินทางไปทำงานกันนะเนาะ โอเคนะครับ เราเบี่ยงซ้ายเข้าระยองนะครับ อ่าถ้าตรงไปเนี่ยจะถึงพัทยาอยู่แล้วนะ <laughs> แต่ว่าเราจะไปภูนั่งยองนะครับ ในเขตจังหวัดระยองนะ ตอนนี้ก็ขับมาจากสะพานใหม่ประมาณเกือบห้าสิบกิโลแล้วนะครับ มาถึงนี่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเราจะถึงกี่โมงนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงเจ็ดนาทีนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราใกล้ถึงภูนั่งยองคาเฟ่กันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ขับมาทั้งหมด เก้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลเมตรแล้วนะครับ ตอนนี้ก็น้ำมันกระพริบแล้วนะครับ น้ำมันใกล้จะหมดแล้วนั่นเองนะ ก็เดี๋ยวขากลับก็ต้องรีบหาปั๊มน้ำมันนะครับ เรียกได้ว่าขับมาจากสะพานใหม่นะครับ ในอำเภอเมืองชลบุรีเนี่ย อ่า ประมาณ <laughs> โอ้โห เจ็ดสิบกิโลอ่ะ ก็ประมาณเจ็ดสิบกว่ากิโลนะครับ ที่ขับมาถึงตรงนี้นะครับ โคตรไกล เราจะไม่เล่นโค้งนะครับ ก็เข้าโค้งปกตินะ ตอนนี้ก็เวลา เจ็ดโมงยี่สิบสาม นาทีนะครับ ก็อย่างที่ประมาณการไว้นะครับ ก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงนะครับ จากที่ สะพานใหม่ชลบุรีนะครับ โอ้ โค้งโหดจริงๆ โอเคนะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าใกล้ถึงแล้วนะครับ ภูนั่งยองคาเฟ่นะครับ บรรยากาศทางเข้าเนี่ยเรียกได้ว่าค่อนข้างอากาศเย็นนะครับ ร่มรื่นเย็นฉ่ำนะ <laughs> ฝนเพิ่งตกด้วยนะครับ ดูจากถนนนะครับ โอเคนะ ตอนนี้ก็มาถึงกันแล้วนะครับ ภูนั่งยองคาเฟ่นะครับ เวลาอย่างที่ประมาณการไว้นะครับ มีคนตั้งแคมป์ด้วยอ่ะ <laughs> โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงกันแล้วนะครับ ภูนั่งยองคาเฟ่นะ เดี๋ยวเราก็ไปหาอะไรกินกันนะครับ น่าจะเป็นกาแฟกินอะไรสักหน่อยนะ ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โต๊ะแล้วกันนะครับ ว่าจะสั่งอะไรกินบ้างนะครับ ตอนเช้าแบบนี้นะ <laughs> ตอนเช้ามีแค่น้ำใช่ไหมครับ
ถ้าเป็นพวกอาหารอาหารจานเดี่ยวได้ค่ะจะมีเป็นพวกข้าวผัดผัดกะเพราค่ะลูกค้าแล้วก็ทางร้านก็จะมีเป็นไข่กระทะด้วยนะคะ
เอาชาเขียวแก้วหนึ่งครับ
รับเป็นเย็นหรือปั่นคะ
เย็นค่ะ
เอาลาเต้แก้วหนึ่งครับ
รับเป็นเย็นร้อนปั่นคะ
เย็นครับ โอเคนะ ตอนนี้ก็มาถึงที่ร้านแล้วนะครับ ร้านภูนั่งยองคาเฟ่นะครับ เหมือนว่าทั้งร้านเนี่ยจะมีแค่เราสองคน <laughs> แอบกินก่อนซะละ <coughs> รสชาติเป็นไง <laughs> เหมือนเดิม เหมือนที่มากิน น้ำแก้วละห้าสิบ
ใช่
แล้วก็สั่งอะไรเพิ่มอีก มีกะเพราไก่ ไข่ดาว
เจ็ดสิบเก้าบาท
ไข่ดาวยี่สิบ
ไข่ดาวฟองละยี่สิบ
แล้วก็ดูบิน
ใช่ก็เพิ่งเห็นแล้วก็เลยตกใจว่าไข่ดาวฟองละยี่สิบ
มาแล้วข้าว
อืม นะ
อืม
อร่อยไหม เราเรามีคนเดียวจริงๆเหรอเรามีสองคนเนี่ยเหรอ
อืม
นึกว่ารถลูกค้านี่
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าที่เห็นใกล้ๆเนี่ยคือไม่มีใครเลย <laughs> ทำอะไรครับ จะขับเหรอ เดี๋ยวให้เขาซ้อนท้ายอ่ะ ไม่ใช่ปัญหาขับได้ น้ำมันจะหมดแล้ว เฮ้ย น้องหมา เดี๋ยวก็โดนชนหรอก โอเคนะ ตอนนี้เราก็ออกมาจากภูนั่งยองคาเฟ่แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะครับ กลับบ้านบึงนะครับ ออกมาเที่ยวตอนเช้านะครับ ตั้งแต่ ตีห้ากว่าๆนะครับ จนตอนนี้แปดโมงสามสิบแปดนาทีนะครับ เราก็กำลังจะกลับกันแล้วนะครับ วันนี้ก็มาเที่ยวสองที่นะครับ เป็นสะพานใหม่ตอนเช้านะครับ ไม่มีคนเลยนะครับ ที่ผมไปอยู่เนี่ยไม่มีคนเลยนะครับ แล้วก็ มาที่ภูนั่งยองคาเฟ่นะครับ สองที่นี้เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ไปไหนเลยภูนั่งยองคาเฟ่ก็ไม่มีคนเหมือนกันนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันธรรมดานะ คนเขาก็ไปทำงานกันนะครับ <laughs> พอดีแฟนผมทำงานกลางคืนนะครับ ว่างวันนี้ก็เลยออกมาเที่ยวกันสักหน่อยนะครับ ไม่ได้ไปเที่ยวนานแล้วก็ก็นะครับอยากขี่รถเล่นหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปนี้ถ้าเกิดท่านผู้ชมชอบเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ